เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม One Piece Bounty Rush กันใน อี พี ที่ ห้า นะคุณผู้ชมครับ ก็ อี พี นี้นะครับเราจะเอาตัวหนึ่งไปเล่นนะครับ ซึ่งมันก็กระโดดดึงๆอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ ซึ่งมันก็คือเจ้าลูฟี่เกียร์สี่ของเรานี่เองนะครับ เป็นฟอร์ม Bounce Man ใช่ไหมนะครับอืม ก็ผมก็ไปอัปเกรดอะไรเพิ่มมาแล้วนิดนึงนะครับ ขอใส่เหรียญกันนิดนึงนะ อ่ะหาก่อน เหรียญที่มันเพิ่มอะไรดีๆ ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ มีเรียกว่าแพ้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็คือจะอ่าลด cooldown ของ skill หนึ่งนะฮะ skill ที่จะใช้นะครับก็จะมีสอง skill นะครับ skill แรกก็คือโจมตีระยะกลาง จะมีเอฟเฟกต์ knockback นะครับ แล้วก็จะไม่โดน stagger ในช่วงเวลาหนึ่ง แล้วก็จะได้รับอ่าเขาเรียกว่า speed debuff effect ที่เลเวลห้านะครับ ซึ่งตอนนี้เลเวลผมมันยังไม่ถึงเนาะนะครับ อืมท่านี้ก็มีชื่อว่ากูมูกูมูริโอบาซึก้านะครับ ส่วนอันนี้ skill สอง King Kong Gun นะครับโจมตีระยะกลางเหมือนกันมีเอฟเฟกต์ tremor นะครับ เหมือนการสั่นเนาะ แล้วก็ไม่เกิด stagger ในช่วงเวลาหนึ่งนะฮะ ที่ใช้ skill นี้ โอเค ลองไปลุยกันดูนะ กับเจ้าลูฟี่ตัวนี้อ่ะตัดเข้าสู่เกมนะคุณผู้ชมครับว่าเราอยู่เกม Ocean นะครับใส่เหรียญมาแล้วนะครับที่ผมเลือกตัวนี้มาเพราะเห็นว่ามันมีคนเอาไปเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเก่งเว้ยนะครับไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันรู้สึกว่ามันเก่งนะ เหมือนเราตีมันก็ไม่ค่อยตายมันตีแล้วก็แรง โอเค เป็น Attacker นะครับ เดี๋ยวลองซ้อมตีกันนี่เราซ้อมตีอ่ามันตีช้านะ ตีธรรมดาเนี่ยตีช้านะครับสามจังหวะเท่าตัวละครตัวอื่น แต่ตีช้าอยู่ skill สองมือกูต่อยพื้นเลย โดนตีกลับมาด้วยนี่หว่าเมื่อกี้อ่ะไม่โดนนะครับ skill หนึ่งโดนหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ยังไงเพื่อน โอ้โหโดน ตุยเลย โดนนิกะนะครับอะไรวะเนี่ยอ่ะขอเอาโรบินตัวประจำตัวผมไปเล่นก่อน น่าจะเป็นตัวที่ดีสุดเท่าที่ผมเมชิงธงมาสามต่อสองอยู่ อื้ออ้าวไม่โดน มันมันมันอันนี้อยู่ มัน nullify stagger อยู่ อื้อโอเค มันมีเกราะ มันมีเกราะเอ้ย มันดึง มันดึงอื้อหือมันหลบมา เราหลบมันไม่ได้ มันต่อยตุยเลย อืมนิกาตัวนี้พลังมันเยอะจริงๆมา ลูฟี่เกียร์สี่ มาเพื่อนขอต่อยสักทีจะตั้งใจเรียนจังหวะนี้ขอต่อยสักทีอือลบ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  หาจังหวะ สักหมัดบ่เอฟอือต่อยบอกเลยว่า เค โอ มาหนึ่งตัวบอกเลยว่า เค โอ มาหนึ่งตัวกูต่อยต่อไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะต่อยไม่โดนอือเอ้าโดนกระทืบตุยอีกแล้ว โอ้โห นิกา นิกาทำไมโหดจังอะ อ่ะ โดนนำไปนะครับสองต่อสามแล้ว ตรงนี้มีตัวใกล้ตายเอ้าโดนชาก่อนโดนชาก่อนเมื่อกี้เกือบต่อยเอาได้หนึ่ง เค โอ อือโดนวะเนี่ยอ่ะต่อเนื่องกันตรงนี้ สนับสนุนเพื่อนไป เล่นโรบินไม่ต้องกลัวตายเพราะตายจะได้ไปเล่นลูฟี่ อ่ะเพื่อนมันไปตรงนู้นเราขอดึงตรงนี้ก่อนแต่ศัตรูเยอะเหลือเกินขอลงมาซัดกันนัวด้วยฝ่ามือยูไล ขอดึงก่อนสักหน่อยด้วย เพื่อนมาช่วยกันดึงหน่อยมันวิ่งมา <laughs> โอ้โหเพื่อนไม่ช่วยเลยเพื่อนไม่ช่วยเลยอืมไม่มี skill มันยิง skill ใส่เราเราตุย อ้าวสามสิบวิแล้วเหรอ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก มาเฮ้ยสามเอ้าโอ้โหโดนดึงคืนสองต่อสาม กลับมาตามในอีกสิบกว่าวิ ไปเพื่อน ดึงก่อน ดึงก่อนถ้าไม่ดึงตอนนี้ก็แพ้แน่นอนเอ้ากูต่อยอะไรวะเนี่ย เพื่อนช่วยกันดึงหน่อยอืมไม่ได้ว่ะ มันกันอยู่ วางจอยเลย นะแพ้มานะครับ แต่จริงมันสูสีอยู่เด้อ ตีตายไปตัวหนึ่งป่ะ อ่ะอีกสักตา ตอกย้ำการเล่นลูฟี่ ตาเมื่อกี้เราตีตายไปเน้นๆนะครับด้วยการใช้ลูฟี่เกียร์สี่ในตั้งหนึ่งตัวหรือเปล่าวะ <laughs> ได้แค่หนึ่งตัว ก็ลูฟี่ตัวนี้มันจะเป็น attacker นะครับแต่ว่าธาตุมันเป็นธาตุสีเขียวนะ สีเขียวเนี่ยมันจะแพ้ธาตุสีแดงเนาะ อืม แต่ชนะธาตุสีฟ้านะฮะ โอเค ดึงธงก่อนได้เปรียบ ขอสักหนึ่งธง ไปเพื่อนได้สมบัติแล้ว หาคนสู้ด้วย มา สักหมัดบ่ ลบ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 อืม ไปหาเป้าหมายไปช่วยเพื่อนข้างบนดีกว่า ตัวนี้ ต่อยสักหมัดเอาเอาต่อยเอาต่อยเอาไม่โดนโอ้โห มือมันสั้นหนึ่งวะ หลบมาก่อนนี่มันจะเอาโดนระยะสาม ต่อย ต่อยไม่เข้าเท่าไหร่นะครับ เหมือนมันตีช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเทียบกับโรบินตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล่นเฉพาะลูฟี่ละกัน ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นที่จะต้องแบบว่า ไปตามแต้มคืนอะไร สองต่อสามก็สูสี ตรงนี้เพื่อนดึงอยู่ ขึ้นไปบนช่วยเพื่อนที่เดิม สองต่อสามแล้วครับได้ธงคืนมา อยู่สองเออบอกเลยว่าตุย ยิงไปเลยเอออีกสักตัวหงายเงือบไปบอกเลยว่าหงายเงือบ รอจังหวะแล้วกดแจม สวยงาม ดึงธงต่อ สามต่อสอง แมตช์นี้ไม่น่าพลาด โอ้โห นี่เลย ห้าต่อศูนย์ ไปช่วยข้างล่างดีกว่าเอามันดึงคืนกลับมาไวจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันอยู่ในกรอบนี้ด่านนี้นะครับมันถ้าไม่มีตัวที่วาร์ปได้นะมันจะต้องเดินผ่านช่องตรงนี้ แล้วรอดักตรงช่องตรงนี้แหละ รอดักอย่างเดียว ยังไงเราก็นำมันต้องเป็นฝ่ายลุกเรานะฮะ โอเค ยังไง ปล่อยเพื่อนสู้ไป เรามาสนับสนุนสนับสนุนเอ้ากูโดนไคโด ยังไม่ตายเว้ย อือ อือยามาโตะ สามต่อสองเฉยอืมมัวแต่ไปดูแมป สี่ต่อหนึ่งยังได้อยู่เพื่อน ดึงเชิงไว้ยี่สิบวิเท่านั้นโรบินต้องมาโรบินต้องเข้าว่าจะไม่เล่นว่าจะไม่เล่นแต่โรบินต้องเข้าจริงๆเอ้าสองต่อสาม กูไปดึงตอนไหนวะ เก้าวิลุกกอดเอ้าโหหนึ่งต่อสี่หมดสิทธิ์เลยกู ไม่ทันจริงๆเอ้ยสามต่อสองเพื่อน โอ้โห พลิกล็อกกันน่าดูถล่มทลายนะครับมา ชนะเฉย อะไรกันครับเนี่ย อ่ะเรา เค โอ ไปอ้าวหนึ่งตัวนี่ว่ะ แต่ capture เรามาสองนะฮะ เอ๊ะ ตัวผมก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะ อี พี นี้ก็มาเล่นเจ้าลูฟี่เกียร์สี่ให้ดู จริงๆมันก็ตีตายไปหลายตัวอยู่นะคุณผู้ชมครับเจ้าลูฟี่ตัวนี้ เอ๊ะเดี๋ยว อี พี หน้าไปทำอะไรกันต่อก็ค่อยว่ากันนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องรอมา อี พี หน้าครับ เจอกัน